USB หรือว่าเป็นตัวแจ็ค
โอ้แมน
เป็นเขาเรียกว่าอะไร
USB
อ๋อเป็นไอซีอ๋อแสดงว่ามันใช้ไฟด้วยใช่ไหมอ๋อ แสดงว่ามัน
อายุ
ใหญ่
เมื่อนั้นก็บอก
ใช้ระบบ
ยูทูบเบอร์ไลฟ์สด
คือ ไม่มีเสียงนะครับผมใส่เคสด้วยจบเลยเนี่ยเคสไหน มันไม่อยู่เนี่ย
ใช่ย้ายไปอยู่ฝั่งสวน
มายังผู้ใหญ่
ยาง
มาแล้ว เดินไปไหมหรือว่า
โอ้ยไกลอยู่ได้ลุง
ไปไหน
ไกลกว่านี้ก็ไปมาแล้ว
จะเดินไปไหน
ขี่รถได้ลุงกันนะ
ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ เดินไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน ขี่รถไป เราจะไปด้วยเราก็จะไป
คนไหน นี่เหรอเออ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบเบสตอรี่ครับตอนนี้เรากำลังจะ
คนจะไปบ้านผู้ใหญ่ไปเคลียร์งาน น่าจะเป็นเรื่องเคลียร์งานค่าแรง
เราจะไปบ้าน
ต่อไปจะไปดู ลุงพลไปบ้านผู้ใหญ่นะคะ กำลังจะไปนี่ค่ะ นี่พอแค่นี้ก่อนนะคะ
พอดีผมยังไม่ได้ลงเมืองครับ ยังไม่มีข่าว
ไปแล้วขี่รถไปแล้วไปแล้ว อ้าวคนจะไปแล้วนะ โอ้บอกขอลามใหญ่ โอ้ อันนี้ก็ พี่ชายของลุงพลขนดินไปเพื่อจะทำห้องน้ำอีก ขนทราย อ้าวลุงพลจะถอยรถแล้ว ถอยรถไปบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วไปเคลียร์งานเคลียร์เงินค่าแรงมั้ง พี่ชายของลุงพลก็ขนทรายไปทำห้องน้ำ ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเราตาม
แล้วเราก็จะตามไป
จะตามลงไป
เรามาดู นี่ก่อนเราจะตามไป พี่ชายของลุงพล ทำห้องน้ำ ทำห้องน้ำทำผู้เดียวเลยบ่
บอครับเฮ็ดกับกัน ยายนั่นล่ะเพิ่นกินข้าวอยู่
โอ้บ่ เออ ข่อยน่ะเป็นยูทูบเบอร์เด้อข่อยน่ะ
โอ้ เอาทุกอย่างให้เนาะเจ๊เนาะ
<laughs> ข่อยกำลังเฮียนเด้อข่อยนั่น
ครับ
เออ นั่นล่ะเห็นเขาเฮ็ดบ้านอื่นเขามาเฮ็ดแซวๆเฮาก็ว้ายเฮาก็อยากเฮ็ดนำเขาแล้วเนาะ
ครับ
ขายเสื้อผ้าก็ไลฟ์สดเอาผู้เดียวเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดล่ะกะ เออก็อยากเฮ็ด
เอาไปไว้ใช้ละเงินบัดนี้
หัวเงินก็โอ้ยพ่อได้อยู่ได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ล่ะ เออมีภาระคือกันลุง มีภาระคือกันมีภาระคือกัน เออ แค่นี้แหละนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอบคุณค่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ